สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับเครื่องสแกนเนอร์นะครับในแบรนด์ Avision กับรุ่น AD345G ครับ อันนี้เราก็มาดูด้านในนะครับ ก็จะมีตัว ADF Roller นะครับ แล้วก็มีชุดกล้องทั้งหน้าและหลังนะครับ ก็คือสามารถสแกน 1 ครั้งแล้วก็ได้ภาพทั้ง 2 หน้าได้เลยนะครับ ตัวถาดรับกระดาษด้านล่างนะครับ ก็สามารถปรับให้เรียบไปกับโต๊ะนะครับ แบบนี้ แล้วก็ปรับถาดกระดาษออกมาเพื่อที่จะรองรับกับกระดาษ A4 นะครับ แบบนี้ แล้วก็มีที่กั้นกระดาษตรงนี้เพื่อที่จะรองรับกระดาษที่เล็กลงได้ครับ ด้านบนถาดป้อนกระดาษสามารถปรับตรงนี้นะครับ ตรงตัวถาดกระดาษรองรับตรงนี้นะครับ ก็สามารถรับกระดาษได้สูงสุด 9.5 นิ้วครับ อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตนะครับ การป้อนกระดาษแล้วก็ การสแกนให้ได้รับชมกันนะครับ กับถาดกระดาษด้านบนที่สามารถรองรับกระดาษได้ 100 แผ่น นะครับ อันนี้ก็เป็นกระดาษ A4 ทั่วไปนะครับ วิธีการป้อนนะครับ ก็คือต้องคว่ำหัวนะครับ เอกสารของเราลงแบบนี้นะครับ แล้วก็จัดนิดหน่อยนะครับ ให้ กระดาษเขาตรงนะครับ แล้วก็สามารถป้อนลงไปแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการทำการสแกนให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวจะบอกสเปคคร่าวๆของเครื่องรุ่นนี้นะครับ โดยสามารถสแกนด้วยความเร็ว 60 แผ่นต่อนาที เพื่อความละเอียด 200 dpi นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ สามารถสแกนพร้อมกัน ทั้ง 2 ด้านนะครับ ได้นะครับ ภายในครั้งเดียวนะครับ อย่างเช่นเรา มีเอกสารที่มีเนื้อหา 2 ด้านนะครับ เราสามารถที่จะสแกน 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ได้เอกสารทั้ง 2 หน้าพร้อมกันได้เลย สแกนเอกสารนะครับ ได้สูงสุด 10,000 แผ่น นะครับ ต่อวันนะครับ ความละเอียดนะครับ ที่ตัวเครื่องทำได้สูงสุดคือ 600 dpi และหากใช้ซอฟต์แวร์เสริมนะครับ ก็จะได้ความละเอียดที่ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,200 dpi ครับ โดยระหว่างสแกนเราสามารถที่จะดู เราสแกนไปแล้วกี่แผ่นนะครับ ได้ที่หน้าตัวเครื่อง หรือที่จอ LCD ตรงนี้นะครับ ก็คือหน้าตัวเครื่องก็คือตรงจอ LCD ตรงนี้ครับ หรือจะดูที่หน้าโปรแกรมก็ได้ครับ ถัดมานะครับก็คือการสแกน กระดาษที่ มีขนาดไม่เท่ากันนะครับ หรือกระดาษคละกันแบบนี้นะครับผม ซึ่งผมก็จะนำ กระดาษขนาด A4 นะครับ แล้วก็เล็กกว่า A4 เล็กน้อยกับอีกกระดาษอีกแผ่นหนึ่งก็คือจะเป็น กระดาษที่ขนาดพอๆกับโพสต์อิทนะครับ เช่นเดิมนะครับ เราใส่กระดาษเข้าไปเนี่ย เราก็หันหน้าลงไปแบบนี้ โดยการที่ผมจะป้อนเอกสารที่มีความใหญ่ ที่สุดเนี่ยเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยๆเรียงเอกสารที่เล็กลงมาตามลำดับนะครับ อันนี้ผมทำการสแกน เป็น2หน้าพร้อมกันนะครับ ก็จะออกมาในรูปลักษณะแบบนี้เลย ถัดมาก็จะเป็น เอกสารนะครับที่ มีความหนา เป็นแบบว่า คล้ายๆกับเป็น เอกสารที่ หนาพอๆกับกล่องกระดาษนะครับ ที่เป็นกล่องกระดาษทั่วไปอย่างเหมือนกล่องยาสีฟันอะไรแบบนี้ครับ ที่เขาพับ มานะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองสแกนให้ดูนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกระดาษยาวนะครับ ว่าเราจะสามารถสแกนได้ไหม อันนี้ก็จะเป็นกระดาษยาว 216 นิ้วนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้ก็จะรองรับได้ 216 นิ้วพอดีนะครับ วิธีการป้อนนะครับ ผมก็จะนำกระดาษยาวเนี่ย ไว้ข้างหลังตัวเครื่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะป้อนเอกสารโดยการหันหน้าที่ มีเนื้อหานะครับ ลงแบบนี้เหมือนเดิม เข้ามาที่ Twain นะครับ แล้วก็ไปที่ Paper นะครับ เพื่อที่จะเลือกนะครับ Automatic ตรงนี้นะครับผม 216 นิ้วนะครับ ก่อนที่จะทำการสแกนกระดาษยาวครับ เมื่อเลือกเรียบร้อยเราก็กดสแกนได้เลย การที่เราจะสแกนกระดาษยาวแบบนี้นะครับ เราควรที่จะปรับตัวไกด์ทางเดินกระดาษด้านบนนะครับ ที่เป็น ตัวไกด์เนี่ยให้พอดีกับกระดาษเป๊ะๆนะครับ เมื่อสแกนเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้เลย ยาวๆแบบนี้ครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวกระดาษคาร์บอนนะครับ ซึ่งเป็นตัวบิลแบบนี้นะครับ ตัวกระดาษคาร์บอนเนี่ยเขาจะมีด้านข้างนะครับสองข้างแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับ นะครับตัวไกด์เนี่ย ให้สามารถที่จะรองรับได้นะครับ โดย ปรับตัวด้านข้างขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ปรับตัวไกด์ออกมา ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็จะรองรับกระดาษได้สูงสุด 9.5 นิ้วครับ โดยเฉพาะตัวบิลคาร์บอนพวกนี้ก็จะมีความบางด้วยครับ ก็รองรับเช่นกันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นบิลนะครับ พวกบิลเงินสดนะครับ หรือว่าบิลที่เราได้จาก ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ ที่มีความบางแล้วก็เล็กอีกต่างหากนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเป็นบิลสไตล์นี้นะครับ ผมแนะนำนะครับให้แยกสแกนนะครับ เพื่อเป็นการไม่ เสียเวลานะครับ ในการสแกนที่เราต้องสแกนหลายครั้ง ผมแนะนำให้แยกสแกนนะครับ ตัวเจ้าบิลแบบนี้นะครับ มีความบางและความเล็กนะครับ วิธีสแกนก็เช่นเคยนะครับ แล้วก็ปรับไกด์กระดาษให้พอดีกับเอกสารที่เราต้องการจะสแกน การที่เราต้องปรับไกด์ให้พอดีกับเอกสารเนี่ย ก็ให้ช่วยในการที่ตัว roller หรือลูกกลิ้งของเขาด้านในนะครับ ในการดึงเอกสารให้ได้ตรงนะครับ เราก็จะได้เอกสารที่สมบูรณ์ ไม่เบี้ยว ไม่ไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ต้องปรับเสมอนะครับ ให้พอดีกับเอกสารของเรา อันนี้แล้วก็ จำลองเหตุการณ์นะครับ การรีบๆนะครับ ในการจะทำการสแกนนะครับ โดยถ้าหากเอกสารเราเนี่ยมีปัญหาเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้เราได้ยินเสียงแจ้งเตือน2ครั้งนะครับ แล้วก็มีการบอกว่าเอกสารของเรามีปัญหานะครับ ที่ใบไหนเราก็มาดูกันนะครับ ว่าเอกสารใบนั้นๆเนี่ยมีปัญหาแบบไหนนะครับ เราเจอแผ่นแรกแล้ว นี่แผ่นที่2ของเรานะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ นี่เราใช้ชุดเดิมนะครับ มาลอง สแกนอีก1ครั้งนะครับ โดยอันนี้เราจะตั้งค่าให้ดูนะครับ ว่าเราทำการตั้งค่ายังไงนะครับ เพื่อที่จะตรวจจับเอกสารที่มีปัญหานะครับ เข้ามาที่ทเวนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ Ultrasonic ตรงนี้เราสามารถที่จะ ติ๊กนะครับ เพื่อที่จะหยุดนะครับ ตรงนี้นะครับ หากเอกสารชิ้นใดมีปัญหาแล้วก็ตรวจพบเมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะทำการหยุดสแกนทันทีนะครับ ก็จะหยุดแบบนี้ แต่อย่างเมื่อช่วง ต้นนะครับ ที่สแกนแล้ว ไม่แจ้งเตือนนะครับ และเอกสารปล่อยผ่านไปเลยเนี่ย คือเราไม่ได้ทำการ ติ๊กเลือกนะครับว่า ให้ หยุดนะครับ คือติ๊กแค่ว่าถ้าหากเอกสารมีปัญหาเนี่ย และสามารถสแกนไปได้ต่อ เขาก็จะแจ้งเตือนเฉยๆนะครับ ว่าเอกสารมีปัญหาที่ใบที่เท่าไหร่ นะครับ นี่ก็คือโหมด Ultrasonic นะครับ ที่ตัวเครื่องตัวนี้มีนะครับ สามารถเปิดใช้งาน แล้วก็นี่คือประโยชน์ของมันนะครับ อันนี้แผ่นสุดท้ายตรวจจับปุ๊บ แล้วเราก็เครื่องก็จะหยุดทันทีนะครับ โอเค นี่ก็เป็นการนะครับสแกนบัตรแข็งนะครับ โดยก็มีตัวอย่างบัตรแข็งก็คือจะเป็นตัว บัตรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นบัตรที่เป็นแบบเรียบๆนี้นะครับ แล้วก็บัตรที่เป็น ตัวมีนูน เป็นตัวอักษรนูนแบบนี้นะครับ ผมก็แนะนำนะครับให้ทำการสแกนแยกกันนะครับสำหรับบัตรที่มีตัวอักษรนูน แล้วก็บัตรที่เป็นตัวแบนแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการสแกนที่ ต้องสแกนหลายครั้งนะครับ เพราะว่าตัวใบที่มีนูนเนี่ยอาจจะ สร้างปัญหาให้กับตัวบัตรที่เป็นตัว เรียบได้นะครับ เครื่องตัวนี้ก็สามารถที่จะสแกนพร้อมกันได้ด้วยนะครับผม บัตรนะครับ เดี๋ยวผมจะสแกนให้ดูนะครับ เป็น2ชุด อันนี้ก็จะเป็นการนะครับ สแกน remove blank page นะครับหรือการลบหน้าว่างนะครับ ซึ่งเราจะมีเอกสารนะครับที่มาทดสอบก็คือจะมีเอกสาร 2 แผ่นนะครับที่มีหน้าว่างนะครับ จะมาทดสอบวันนี้ผมก็จะทำการทำค่ากันนะครับ ว่า จะทำการตั้งค่าการ remove หน้าว่างยังไงนะครับ แล้วก็จะมาทดสอบสแกนให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ การ remove blank page นะครับ ก็จะมี ถ้าเกิดเราทำการสแกนผ่านโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตัว ประแจและไขควงตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะตั้งค่านะครับ ก็จะมีตรงนี้เลย blank page remove นะครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กได้เลยนะครับ แล้วก็การปรับตรงนี้นะครับของตัว blank page remove นะครับ ถ้าหากเราปรับค่า blank page ต่ำนะครับ ก็จะทำให้ จับตัวเอกสารนะครับ อาจจะ ถ้าเกิดหน้าเอกสารที่เราต้องการเนี่ยมีเนื้อหาที่น้อยนะครับ และด้านหลังเป็น blank page เนี่ย ตัวเนื้อหาก็อาจจะถูกตัดออกไปเลยนะครับ การตั้งค่าที่ต่ำเนี่ยก็คือเป็นการ remove ตัว เอกสารนะครับที่มีน้อยนะครับ เนื้อหาเอกสารที่อยู่บนเอกสารเนี่ยถ้าเกิดมีน้อยเนี่ยก็อาจจะถูก remove ไปได้นะครับ ตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเกิดเราปรับตัว blank page ไปสูงนะครับ พวกคราบต่างๆนะครับ อย่างหน้าว่างหน้าขาวที่เราเห็นว่ามันว่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดมีรอยเลอะรอยเปื้อนนะครับ หรือรอยลูกแม็กเย็บแม็กอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดเราตั้งไว้สูงเนี่ยก็ อาจจะหน้าว่างหน้านั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกลบไปนะครับ ซึ่ง default ของเขานะครับ ก็จะอยู่ที่ 50-50 นะครับ ตรงนี้เป็นตัว 50 ตรงนี้ นะครับ ก็ลองปรับให้ตรงกับ ความต้องการของลูกค้านะครับ ว่าเอกสารเนี่ยของเราต้องปรับ blank page ประมาณไหนต้องลองปรับดูนะครับ อันนี้ก็คือการปรับ blank page ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถ apply แล้วก็โอเคได้เลยนะครับ แล้วก็เริ่มการสแกนได้ ถัดมานะครับ blank page นะครับ การปรับ blank page ที่ Twain นะครับผมก็คลิก Twain ก่อนนะครับ เข้ามาที่หน้า Twain มาที่ setting นะครับ แล้วก็ที่ separation นะครับ แล้วก็ติ๊กไปเลยที่ separation นะครับ ติ๊กไป separation ก็จะขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ เข้ามานี่ blank page remove นะครับ ตรงนี้ ก็มาที่ blank page remove ตรงนี้ ก็จะเป็นการตั้งค่าคล้ายกับ ตรงด้านหน้านะครับของโปรไฟล์เลย ปรับต่ำนะครับ ก็เนื้อหาของเราถ้าเกิดมีน้อยเนี่ยก็อาจจะถูกตัดออกได้นะครับ ปรับสูงตัว หน้าว่างถ้าหากมีรอยเปื้อนรอยอะไรที่เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ ก็ อาจจะถูกมองว่าเป็น เนื้อหาเหมือนกัน แล้วก็ปรับไว้กลางๆ แล้วก็อาจจะลองปรับ ตามความต้องการนะครับว่า ตัว เอกสารของเราเนี่ย ต้องใช้การตั้งค่าประมาณไหนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการ remove ด้วย Size Image นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น กิโลไบต์นะครับของเขาก็ลองปรับดูได้นะครับ ตรงนี้ ก็สามารถปรับได้ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะใช้ตรงนี้นะครับ มากกว่านะครับ เพราะว่าสามารถปรับได้ง่ายกว่านะครับ ก็เมื่อเราตั้งค่าในทะเบียนแบบนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะมาสแกนได้ปกติครับ ตรงนี้เลย เริ่มสแกนตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตในหน้าของโปรไฟล์ให้ดูนะครับ เมื่อกี้เราตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้ว blank page อย่างนี้นะครับ โอเค โอเค สังเกตว่าตอนนี้หน้าว่างของเราได้หายไปแล้วนะครับ แผ่นที่เป็นหน้าว่างก็จะมีแผ่นนี้นะครับ แล้วก็แผ่นนี้นะครับ ตอนนี้ ไม่มีหน้าว่างแล้วก็ประมาณนี้ครับ ในการตั้งค่า delete blank page นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ รีวิวนะครับ ตัว เครื่องนะครับ ของแบรนด์ Avision AD345G นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ